สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันที่ <coughs> เขาเรียกว่าบรรยากาศที่ รอคอยมาเนิ่นนานกับการกว่าที่จะได้พบกว่าที่จะได้เจอนะครับ อากาศร้อนทั้งวันนะครับ วันนี้ก็มาจนได้นะครับ ลองมายืนตากฝนแรกของปีกันนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ดูครับ แต่ก็ไม่แรงนะครับ อ่าตกพอ อ่าให้ชุ่มฉ่ำอยู่ นี้เขาเรียกว่าตกพอให้หญ้าเกิดนะครับ อย่างนี้ อ่าเกิดอ่าพอให้หญ้าได้เอ่อกระเตื้องตัวเองนะครับ แล้วก็ อ่ามีความชุ่มชื้นเกิดขึ้นนะครับ สุดยอดนะครับ บรรยากาศฝนตกวันนี้ สี่โมงเย็นครับ เนี่ย สี่โมงเย็นถึงตกมาครับ ก็จะมีน้ำท่วมขังอยู่บ้างเล็กน้อย ก็ไม่เป็นไรครับแค่นี้ อ่าเพราะว่าดินยังไม่อิ่มน้ำนะครับ ถ้าดินมันอิ่มน้ำก็คงจะอ่า อ่าท่วม <laughs> แต่นี่ไม่อิ่มน้ำนะครับ ซึ่งฝนฝนมันก็จะมีตก ให้ได้ชุ่มฉ่ำให้ได้ชื่นบาน ให้ชุ่มเย็นนะครับ ก็มีเสียงฟ้าบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการที่ฝนตกนะครับ ดูนะครับ นานๆจะได้เจอทีกับบรรยากาศที่ชุ่มเย็นขนาดนี้ทำให้เรา <laughs> เป็นไงเล่าครับ เป็นไงเล่า ลงที่ไหนล่ะเนี่ย ตกใจ ถือโทรศัพท์ซื้อได้ก่อนที่แลนเขา เขาพอถือโทรศัพท์มาแลนเขาได้นี่ โอ้โห สุดยอดครับ ได้ยินไหมนะครับ ครับเสียงฟ้าร้อง สุดยอดนะครับ เสียงนี้ที่ดัง <laughs> อ่าใกล้ๆด้วยครับ ไม่ไกลนะเมื่อกี้เนี่ย โยม่านนี่แล้วนี่ เออช่างนี่แหละ อือหือถ้าไม่ถือโทรศัพท์ไม่วิ่งนะเมื่อกี้เนี่ย เพราะไม่เคยกลัว แต่เมื่อกี้เนี่ย ถือโทรศัพท์แล้วไม่ปิดด้วย <laughs> โอ้ <sighs> ตกใจ <laughs> ก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ยังไงมันก็ต้องมีครับ ที่บอกว่าถ้าไม่ถือโทรศัพท์ไม่วิ่งคือปกติแล้วผมก็จะไม่ไอ้นี่เท่าไหร่เพราะว่าเราเจอกันเป็นประจำนะครับ กับเสียงฟ้าร้องอย่างนี้นะครับ ถึงจะวิ่งถึงจะหลบถ้าโดนมันก็หลบเลี่ยงไม่ได้หรอกครับ อยู่จังหวะของมันนะครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะครับ กับบรรยากาศฟ้าร้องฟ้าผ่าแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นธรรมดานะครับ ว่ากันไป กับบรรยากาศที่เราได้เห็น ฟ้าแลบแป๊บๆกันเลยทีเดียว <laughs> อย่าตกใจกันนะครับ แต่เจ้าบ้านเนี่ยมีอาการเล็กน้อย <laughs> <laughs> นะครับเพราะว่ามันมีอ่าเริ่มจะแรงมาอีกแล้วครับ ก็ก็ไม่รู้ว่าจะแรงเท่าไหร่นะครับในการตกแต่ละครั้งแต่ละคราวของเขานะครับก็ผ่านไปครับ ไปเรื่อยๆมาดูทางหลังบ้านดูซิว่าเป็นยังไงครับ นะครับทางหลังบ้านซึ่งมันเป็นผืนดินเต็มๆมันก็จะไม่ค่อยมีอ่าอาการของมันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็จะยังไม่ท่วมเพราะว่าดินมันยังไม่อิ่มน้ำนะครับ อุ้ย ดูครับดู ไม่น่าล่ะนะครับ ยังตก ดูครับเขาท้องมารเขาจะออกแล้วนะครับเนี่ย คือปลีเขาจะโผล่มาแล้วนะครับเนี่ย ฮ่าเขาจะคลอดแล้วนะครับโดนฝนพอดีได้คลอดนะครับตลอดต้นครับว่าจะหยุดแต่รอบนี้ถ้าจะแรง ก็เลยต้องเอาต่อสักเล็กน้อยนะครับ ทีแรกว่าจะหยุดนะครับ แต่ว่าเขาก็ตกแรงแต่ออกไปออกไปข้างนอกไม่ได้นะครับอ่าขอขยับเข้ามาข้างในแล้วกัน <laughs> เอ๊ นะครับชื่นเย็นชุ่มฉ่ำมาเลยตกแรงอยู่นะครับเนี่ยรอบนี้นะครับ ดูสิ มาฟังเสียงฝนกันนะครับทุกคนทุกท่านครับ ชุ่มฉ่ำคุ้มค่านะครับแบบนี้กับ อากาศร้อนทั้งวันนะครับวันนี้วันพระด้วย อ่าก็ถือว่าอ่าตรงจังหวะตรงเวลา อ่าความชุ่มฉ่ำชื่นเย็นนะครับ สมกับที่ร้อนอบอ้าวมากๆเลยนะครับวันนี้ พอได้มีฝนตกแบบนี้ก็จะทำให้มีความชุ่มฉ่ำ ชุ่มเย็นนะครับในการที่เราได้รับสายฝนที่ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ย นี่ถ้าตกลงมาตอนที่มะม่วงเป็นดอกนะ โอ้สุดยอดเลยครับเนี่ยแต่ว่ามะม่วงอ่าบางบางต้นก็เริ่มโตแล้วนะครับ อ่าก็จะเป็นสภาพของมันไปประมาณไปครับ นี่แหละธรรมชาติครับการที่เรารอคอย เนาะ <laughs> ชุ่มเย็นมากเลย ครับถือว่าแรงใช้ได้นะครับ มีน้ำ ขังตามถนนครับ ดูฝั่งตรงข้ามครับ ดูครับ หลังนี้ <laughs> หลังนี้เยอะกว่าบ้านผมนะครับดู ฮะ เห็นไหม น้ำขังครับ ใส่จอดเลยนะครับ ตรงนี้ก็พอมีให้ขังรอการระบายนะครับ เพราะว่าอ่า มันแรงอยู่นะครับทำให้ ดินที่ยังไม่อิ่มน้ำ
มาจากไหนไม่รู้
ได้ทุกอย่างแหละครับฝนตกใหม่ ใบไม้เศษใบไม้ ครับก็แรงอยู่นะครับเนี่ย
เอามันผสมเล่ามันลดเร็วอยู่มันระบายเพราะท่านกับว่าได้โทษที่อย่างได้หล่ะโทษน้ำระบาย
ยอดเลย โอ้ก็ว่าสู้กันฟังไปสลามก็จักกันอยู่ดอกนะครับ ก็ หน้าบ้านเราก็ รอกันระบายนิดหน่อยครับ จะมีหลุมอยู่ตรงนี้ เป็นแอ่งหน่อยทำถนนใหม่แต่ว่าเขาก็ไม่เสริมขึ้นมาครับถ้าเขาเสริมขึ้นมาน่าจะใช้ได้นะครับ แต่นี่เขาไม่เสริมขึ้นมา มันก็เลยกัก ยังน้ำขังๆเหมือนเดิมนะครับ อ่านะครับนี่แหละครับ กับฝนฟ้าอากาศครั้งแรกเนาะ นะครับจัดไปครับสุดยอด ไปแล้วครับ